ม้าเทียม สิบแปด ท่า กระบวนท่าที่ หก ม้าเทียมเด็ดบุปผา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ม้าเทียม สิบแปด ท่า กระบวนท่าที่ หก ม้าเทียมเด็ดบุปผา อันนี้ลงบนคลิปสาธารณะนะครับ แต่ว่า มันมีลูกไม้ย่อยอยู่นะครับ ก็ลองมารับชมเกมกันนะครับ ว่าม้าเทียมเด็ดบุปผานั้น เมื่อปะทะกับม้าโยงขวา จะเป็นอย่างไรนะครับ สีดำ เอ ไอ สายบุกทะลวงอย่างรุนแรง สีขาวนะครับ ม้าโยงขวานะครับ เอ ไอ สายบุก แบบมาตรฐานมาดูกันครับ สีขาวเปิดหน้าเบียร์ ดูครับ เดี๋ยวดูนะครับ ม้าเทียมเด็ดบุปผาเนี่ย จะเป็นม้าเทียมโบราณครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกม้าเทียมโบราณให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่า รูปที่บรรพบุรุษทิ้งเอาไว้เนี่ย มันมีทีเด็ดอะไรอยู่ ม้าเทียมโบราณปะทะกับม้าโยงขวามาตรฐาน การเปิดเชิงเบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างห้า อีเหนาแทงกลิด สีขาวเปิดเชิงเบี้ยขยายโคนและม้าเช่นกัน ตามเชิง ดูสีดำเดินครับ ขอดเกล็ดปลากราย แต้มนี้เบี้ยตำแหน่งที่กอไก่ห้านั้นหวังขู่กินตัดแล้วเรือจะขาด ดูการแก้ของสีขาว เดินขุนเข้าวังตำแหน่งที่จอจานสอง กายอสุราอมตะ และดูจังหวะนี้ครับ ดูม้าเทียมนะครับ ลงทุนแทงวัวครับ เปิดเบี้ยที่คอควายห้านะครับ หวังจะให้สีขาวนั้นกินตัดหรือทิ่มสูง เพื่อทำการปลดอาวุธหน้าเบี้ยตรงนี้จะหายไป ดูในกรณีที่ส่วนใหญ่มักจะเจอคือแทงสูงเลยนะครับ อีเหนาแทงกลิด ดูจังหวะนี้ครับ สีดำ เชิงปักกลายตำแหน่งที่กอไก่สี่ ต่างฝ่ายต่างมีเบี้ยสูงคนละฝั่ง ดูเหมือนว่าขาวเนี่ยจะดูดีกว่า ผมว่าสูงด้านใน แต่เมื่อเล่นกันจริงๆแล้ว หาได้ไม่ครับ สีขาวเดินเรือผูกที่ขอไข่หนึ่ง สีดำเดินเรือครับ ตำแหน่งที่ชอช้างแปด เรือสะกดทับ ตาเดินหมากสีขาวนะครับ สีขาวนั้นเน้นการเข้าตีตรงกลางอย่างรวดเร็ว ขยายโคนขึ้น สังเกตมักจะพบเจอหน้าเบี้ยแบบนี้บ่อย เอ ไอ ขึ้นมาว่ารูปนี้เล่นกันได้ ดูจังหวะสีดำเดินนะครับ แม้ว่าตัวจะอยู่ต่ำ แต่ว่าการบุกนั้นแข็งแกร่งไม่แพ้หมากสูงเลย หมื่นวิชามิอาจก้ำกลาย สีดำแทงเบี้ยสูงตำแหน่งที่งองูสี่ หมอนยันหลัก สีขาวกินสองทันทีอย่างไม่คิดครับ ดูการเดินแบบสีดำครับ ตะเพียนแฝงต่อกินตัดทำลายทิ้งหมด ดูการเดินแต้มนี้ครับ อีเหนาแทงปลิดฟ้างวงแทงงา สีขาวสวนด้วยม้าครับ แต้มนี้นะครับตามตำราของสีขาวเนี่ยถอยม้ากลับมาที่ชอชิงสามเป็นแน่ เพราะว่าถ้าเกิดกินแล้วสีขาวจะปูเบี้ยสามกลางกระดานทันที แต่จุดนี้เราเปิดลูกไม้ที่หนึ่งให้เพื่อเต็มแม็กเลยครับ ดูจังหวะนี้ของสีดำกินตัด ทำลายห่วงจุ้ย สีขาวกินไล่เรือครับ สีดำเดินเรือขู่กินม้าและสะบัดม้ากลับอาชาจำศีลที่ชอช้างสี่ ดูจังหวะการทำเกมครับ สีดำเดินเม็ดขึ้นหมุนโถนั่งแท่นแต้มนี้นะครับถ้าเจอจังหวะที่แทงได้เนี่ย ไม่ต้องตกใจหนีเม็ดนะครับ ให้ผูกเอาไว้อย่างนี้ทำแท่นให้หนาขึ้นนะครับ สีดำสีขาวเนี่ยเดินโคนขึ้นหวังจะแทงเบี้ยไล่เม็ดนะครับ สีดำเดินเรืออันแน่ตกใจไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดแทงเบี้ยไปเนี่ย สีดำจะทำยังไงนะครับแต่จุดนี้อยู่ในลูกไม้ของม้าเทียมเด็ดบุปผานะครับ สีขาวในเลือกเดินม้าก่อนที่ชอชิงสามนี่ เอ ไอ เดินเลยนะครับ เพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สีขาวเนี่ยมีจุดอ่อนแล้วครับ ขึ้นทันทีพญายมข่มธรณี ขู่กินเบี้ย สีขาวเดินเรือมาผูกที่งองูหนึ่ง ตาเดินของหมากสีดำครับ สีดำเสริมม้าขึ้นมาครับเอราวัณยาตรา ตำแหน่งที่ชอช้างหก ผูกเบี้ยเอาไว้และกันเบี้ยของสีขาวด้วย สีขาวเสริมโคนไล่ม้า สีดำเดินม้าสวนทันทีครับ ตำแหน่งที่ขอไข่สาม วิรุณหกกลับเตรียมตัวที่จะสวนหมากเต็มที่ สีขาวเสริมโคนกลับมาตำแหน่งที่คอไข่สาม หิรันม้วนแผ่นดินและดูการบุกของสีดำครับ ขวางวงแทงงาแทงเข้ามาเลยครับตำแหน่งที่งองูสี่ ตานี้สีขาวยังไงดีครับ สีขาวก็ต้องกินนะครับความจริงใช้โคนกินก็ได้นะครับ แต่สีขาวเนี่ย เอ ไอ เขาใช้ม้ากินเลย นะครับเพราะเม็ดตัวนี้แข็งแกร่งมาก ทำลายทิ้งหมดครับดูจังหวะเบี้ยสำคัญตัวนี้ครับมันเก่งจริงๆและเป็นตัวพลิกเกมด้วย สีขาวเสริมโคนขึ้นครับ สีดำเสริมโคนไม่มีตัวมาไล่เรือครับท่านผู้ชม สีขาวเปิดเบี้ยคู่ให้ม้าสีดำเนี่ยกินเพื่อสีขาวนั้นจะได้กินเบี้ยได้ สีดำเดินเรือมากันเอาไว้ครับตำแหน่งที่ ย่อหญิงห้า ยันโยธี สีขาวเดินมากลับ สีดำขึ้นโคนผูกพันธนาการ และจังหวะนี้ครับลอยมาคายครับตำแหน่งที่คอควายห้าครับ สีขาวเองก็ไม่ยอมแพ้ครับหนุมานข้ามลงกา สวนกลับกินคืน สวนเลยครับสีดำขุนศึกตีทวน สีขาวไม่กินครับคู่ไร่เรือ สีดำกินตัดรุก สีขาวใช้ม้ากินไล่เรือด้วยครับ เดินต้องเป็นแบบนี้ครับขึ้นและไปพร้อมๆกัน ท่านผู้ชมมาดูครับจังหวะนี้ใครเป็นต่อครับ สีดำตอนนี้ต่อเสมอเป็นแพ้แล้วนะครับ สีดำกลับเรือครับที่งองูเจ็ด สีขาวเดินเรือครับออกคลองมาแล้วครับหวังจะทำเกมบ้างครับ สีดำเสริมโคนขึ้นเปิดทางให้ขุนเดินเปิดรูหายใจ สีขาวเดินเรือคู่กินเบี้ยสีดำไม่สนใจครับ อีเหนาแทงกลิดตำแหน่งที่ชอชิงห้า ทำลายถ้ำชาละวันครับแต่นี้สีขาวใช้ม้ากินตัด โคนสองตัวนั้นมาแรงมากครับจำเป็นต้องกินทิ้ง เอ ไอ ตัดสินใจกินนะครับ สีดำใช้โคนกิน สีขาวกิน สีดำใช้เรือกินสังเกตเบี้ยตัวนี้ให้ดีครับ สีขาวแทงเบี้ยได้นะครับแต่สีดำก็จะเดินเรือมาครับ กินตัดเขากินเรือนะครับแต่จังหวะนี้เรือมันติดอยู่ผมเองไม่ทราบเหมือนกันว่า เอ ไอ ทำไมถึงเดินตามนี้ครับ เรือตำแหน่งที่งองูหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวถอดวิเคราะห์ในลูกไม้ให้ชมนะครับ ตาเดินหมากสีดำครับ สีดำกิน สีขาวใช้ขุนกินเดี๋ยวถอด เอ ไอ ให้ชมนะครับว่าเพราะอะไร สีดำเดินโคนกลับสีขาวเดินเม็ด สีดำกิน สีขาวใช้ขุนผูกนะครับ อ่ะกลับมามาที่ชอช้างหกครับสีดำ กินตัดเลยครับสีขาว อ่ะดูจังหวะของสีดำนะครับ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ย่อเขาพระสุเมนที่งองูหก สีขาวเสริมโคน สีดำขึ้นขุนครับหลอกให้เรือสีขาวเดิน และก็เข้าเป้าครับสีขาวรุก สีดำเดินขุน สีขาวเดินเรือครับขู่ว่า จะลุกกินเรือหรือลุกกินม้าในอนาคต สีดำหงายเบี้ยเลยครับหนุมานข้ามลงกาที่ชอชิงสาม สีขาวต้องกินนะครับ ในจังหวะนี้ครับ องคตควงพระขันแต้มนี้ เอ ไอ ให้เดินทิ้งเลยครับมาที่ คอควายสามคอควายสองแต่ผมเลือกเดินฝืนนะครับ ขึ้นขุนเข้าหาครับใช้เดี่ยวพันลี ดูครับตอกส้นปักลูกหนองอย่างถอย แต้มนี้โอ้โหสวนกลับได้แสบครับ และเข้าล็อกเลยครับตู้มองคตควงพระขัน เกมจบลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ไล่ให้จบนะครับ สีขาวถอยโคนกลับขู่กินเม็ดนะครับไปครับ ดำเอาชัวร์ครับกินเลยสรุปหมากนะครับ ออกเรือกินเบี้ยคว่ำตอนนี้ เอ ไอ ขึ้นมาแล้วครับยี่สิบสองที่เดินต้องจนนะครับ กิน เดินขุนครับ ยี่สิบสองที่เดินนะครับท่านผู้ชม อ่ะไปครับ สลับปันปลา มาดูการไล่ของ เอ ไอ นะครับ เดินโคนรุก ชโดตีแปลง ไปเลยครับคุณ ดูกับคุณเข้าหาเลยครับ กระหนาบ เดินขุนเข้าไปครับ ขู่กินโคน แต้มนี้กะว่าให้ลุกแล้วเรือมากินไกลๆครับ ก็ตามนั้นครับ สีดำเนี่ยกิน สีขาวเดินขุน รุก เจ็ดทีนะครับไม่น่าเกินนะครับไปครับ นับได้เลยนะครับผมนับให้ใหม่นะครับ กิน หนึ่งสองสามสี่ขึ้นห้านะครับห้า รุกติดเรือนะครับ หกขอไปครับ ขุนลงไปหกนะครับ เจ็ด แปด เดินเข้ามาจนครับ เก้ารุก สิบ สิบหนึ่งรุกจน ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับม้าเทียมเด็ดบุปผา ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซี เขกเข่า-Radio